ไปเบิ่งดูได้เพิ่นเปิดเลย ตัวเจ้าอยากได้มีบ่
งามบ่เด็ก
อยากได้น้องน้อย
งามแม่เขาแบบมันเป็นทรงวัยรุ่นเลยพวกนี้
มัก บ่ บ่เคยเห็นเพิ่นนุ่งส่งคาอันนี้จักเทื่อเด้นุ่งแต่ขาสั้นบ่มีเพิ่นว่า
เออ
ตอนนั้นก็มาซื้อนะเพิ่นว่าบ่พอดีพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้มาใหม่
โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะโดยมาพบพ้อกับน้องราตรีอีกแล้วพี่น้องพบพ้อมื้อนี้กะอยู่ตลาดหลักแปดเนาะโดยมื้อนี้กะมากับน้องน้อยสองคนพี่น้องเอ้ยมากับน้องสาวเนาะ เพิ่นพาเอื้อยเพิ่นมาตลาดพี่น้องเพิ่นอยากมาเลาะซื้ออันส่งเพิ่นว่าพี่น้อง ส่งยีนว่ะ <laughs> จักสิมีหรือบ่เนาะเลือกนี่ก็ด้นได้พี่น้องเผื่อสิถูกใจเนาะ เพราะว่าตั้งแต่มากับช่วงอ้ายพามีพู้นแหละอันตอนนั้นน่ะซื้อกระโปรงเนาะเป็นชุดพี่น้องเอ้ยโดยก็เลยมื้อนี้ก็พาเอื้อยมามื้อนี้เนาะ เดี๋ยวก็สิไปเบิ่งเลยพี่น้องว่ามันเป็นจั่งใดเนาะสิมีอยู่บ่ โดยพี่น้อง สบายดี อยากมาซื้อส่งพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย ใช้กระเป๋าน่ะพายแล้วบ่ พายเหมือนทางหน้า สิมีอยู่บ่อันนี้ ได้มาเบิ่งร้านเพิ่นนี่เด้มีบ่ ฮ้านก็เปิดร้านเลย <laughs> โดย
โอ้ ยอยากได้ยังนี่
ไปเลาะเบิ่งหลายๆเห็นบ่
ลองกันบอลอยบอ
แนม <laughs> คืนนี้ก็พาไปนอนคือกันพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยากไปนอนบ่กล้านอนผู้เดียวเนาะ
กำลังเปิดแค่
ตื่นแล้วก็มา อยากได้ส่งเพิ่นว่า
อยากได้ส่งบอจังได้บ่ลูก
โอ้ โดย
ยังรอก่อนเนาะ เดี๋ยวเปิดไข่ยังเลือก
กำลังเปิดร้านเลย
ส่งมาใหม่งามๆ
<laughs>
ส่งแบบเจ้าใส่งามๆสำหรับเรา
โดย
แป๊บนึง
เพิ่งเปิดร้านเลยเนาะ มีตัวมักอยู่บ่ล่ะ มีบ่ <laughs> มีก็
จะมากันบ่
เลือกก่อนบ่นั่งท่าก่อน ถือดีๆเลยเบิ่งดูเงินน่ะมันพออยู่บ่ <laughs> อยากได้ไปส่งเสือเอื้อยเอาไปเบิดพี่น้องเอ้ยเออ หากษาเงินก็บ่กุ้มแล้วน้องเฮานี่ เบิ่งด้วยล่ะเงินน่ะ มีแสนเดียวนี่บ่ <laughs> โกบแล้ว เจ้ามีเงินเท่าใดใส่ล่ะในกระเป๋าว่าเอื้อยเอาไปน่ะ บ่
มีเงิน200,000
มีเงิน200,000เอาไปเบิดยังเท่านี้แหละนี่ จับแม่นดีๆ มีเงิน200,000เพิ่นว่า
นับเงินเมียละบ่
มานับเงินก่อนย้านเงินบ่พอ
นับเงินก่อนยังเงินบ่พอ
เพิ่งเปิดร้านใหม่ อยากกินข้าวแล้วบ่ล่ะตอนนี้หรือยัง อยากก็อดเอาก่อนเมื่อฮอดเรือนจั่งกิน <laughs>
ที่อยากกินหมากมังคุด
ฮะ
หมากมังคุด
หมากมังคุด เจ้าแนมเห็นอยู่ไส อ๋อร้านนี้บ่ หมากมังคุด เอื้อยบ่เคยกิน <laughs> เป็นหมากไม้แหละ แต่ว่าเอื้อยบ่เคยกิน เคยกินแต่หมากเกี้ยงอิหยังนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่งเปิดร้านอันนี้ก็เนาะหลักแปดพี่น้อง มายามเช้าเลย เมื่อจั่งใดวานนี้เอื้อยบ่ได้ไปวานนี้แม่นบ่เอื้อยบ่ได้ไปแหละวานนี้เนาะ อัน เอื้อยจะเมื่อตอนจักโมงนี่แหละวานนี้นะ บ่
บ่รู้
เจ้าบ่รู้อันจะไปไสซะคือบ่รู้ว่าเอื้อยเมือบ้าน
เราไป
ไปดินเอื้อยโมบ่ เออเลามาเลาเมือเลย
บ่เราเมื่อตั้งแต่เช้า
เมือตั้งแต่เช้า บ่รู้จักฮอดเอื้อยเมือ <laughs> ไปนำเอื้อยโมแล้วพี่น้องเนาะ เอื้อยเมือบ้านก็บ่รู้ซ้ำ
อ้อ
แม่เพิ่นเปิดล่ะ
เราอยากกินหมาก
ฮะ
อยากกินหมากพร้าว
ซื้อส่งก่อน ยังบ่ทันได้ส่งซ้ำมาซื้อส่ง เพิ่นเอาออกมามีแต่สเกิร์ตอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ยังบ่มีส่งแบบเจ้าเว้านะ จักเพิ่นสิถูกใจอยู่บ่บัดนี้ <laughs> มันจะเป็นชุดกีฬาอันนี้เนาะ ได้ชุดตัวจะนุ่งแม่นบ่ล่ะ นุ่งแบบนี้แหละสบาย
ให้ไปซื้อ มา
ไม่ใช่ เจ้าก็ไปซื้อแหละ ย่างไปก่อนเอื้อยสิมากอดเอื้อย <laughs> ย่างไปก่อนเอื้อยล่ะ โอเค มากอดอยู่พี่น้องไอ้น้องสาวกันได้ไม่ใช่หมามังคุดจ้ะนะพี่ทั้งพี่ทั้งพี่ มาทางพี่บ่หรือมาทางใด มะพร้าว
ได้ล่ะมาเองล่ะ
นี่พาน้องมาซื้อเสื้อ ซื้อส่ง
ไม่พอ
เอาเลย เอาเจ้าก็เอาน้ำเพิ่นเลยเจ้าสิเอาแบบนี้บอกก็เรียกว่าเป็นธง
เอาหยังเอาหยังลูกเอาหยัง
เอาเป็นธงบ่
ไปส่งบ่
เป็นหมากเลยบ่แซ่บ
เป็นหมาก
เป็นหมามันบ่ได้แซ่บแล้วมันบ่ได้ใส่ความน้ำตาล
เออมันบริใส่น้ำตาลบริวารได้
มันบ่ได้หวานบ่ได้หยังเลย
เอาไปชงบ่
<laughs> เป็นหมากมันอันนั่น มันมาถ่ายอยู่ก็ได้ล่ะ
สบายลูกพอดีลูก
เอาหวานบ่จะหมักหวานบ่
หวาน
เอาหวาน
น้องสาวแปด
ฮะ
น้องสาว
เศร้าหั่นแหละ
มันมี2.8กับ2เช้า
แม่ค้า <laughs> ยังเพิ่นยังเปิดห้านอยู่พี่น้องเนาะพามาซื้อน้ำก่อน ปันทาง ปันทาง นอนอยู่กับหาวนอนพี่น้องไว้อันนี้นะ <laughs> เมื่อคืนนี่จังนอนจากโมงเมื่อคืนนี่จำได้อยู่บ่ โอ้โห เอ้ยเบิ่งเด้อเอ้ยนอนก่อนเจ้า <laughs> เคยกันเนาะ
เฮาลุกไปถ่ายช่องเถื่อ
จะลุกไปถ่ายสองเทื่อ
เดี๋ยวเปล่ากินเลยปะลูก
ใส่ถ่อเลย บ่ได้ฮู้เมื่อได้พี่น้องแต่ว่าเพิ่นเป็นคนอันที่ว่าตื่นอันนั้นก่อน
เอาอยู่แม่นี่พ่อของเจ้าพออะไรบอลเลยอีก
รถส่งน้ำก้อน
ชอบแล้ว ไม่อีกสอบนึงก็ได้
เอออีกรอบนึง
มาแล้วมาแล้ว ได้แซ่บบ่บัดนี้ แซ่บแซ่บกินหลายๆได้อันซื้อแล้วก็กินได้เดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs>
ได้ลูก
ไปเบิ่งส่งก่อน แซ่บบ่ อืมกินกิน ไปเบิ่งเสือไปส่งเจ้าบัดนี้ เพิ่นว่าจะกินกับข้าวเป็นหน่วยมันก็กินบ่ได้แล้วพี่น้องเนาะ <laughs> มันก็จางแหละ บ่แม่นแนวมัน ไปเบิ่งดู นี่เพิ่นเปิดเลย ตัวเจ้าอยากได้มีบ่ อืมเอาสิจับให้ดอก
โอ้เบิ่งป้าเรียนนี่ก่อน ป้าเรียนสุดให้เบิ่งก่อน อ๋อ นี่ซัมเธอนี่ก็ได้ นี่ก็งามนี่
ตัวเก่าหั่นแหละอันนี้ <laughs> ยิ้มไปเปิดมาไอ้ถือมาทงน้ำมา
ยิ้มเปิดๆอยู่นะ
เออ ดูดดู
มื้อนี้อายบ่มานำบ่มื้อนี้
มื้อนี้อ้ายบ่ได้มา เฮาเป็นน้องเพิ่นเฮาพามา
นี่อ้าวนี่
หวานแท้อันนี้
นี่
ไปเบิ่งเลยล่ะเบิ่งตัวละสิเอาตัวใด
เอาเลือกเลยเลือกตามสบายเลย
เพิ่นนี่รายใจเห็นได้
เออนะเอาตามใจเธอโลด
<laughs> เปลี่ยนตัวนั้นเปลี่ยนตัวนี้ ให้ตัวเองเลือกเองอะเนาะ
มักก็ได้ลูก ก็เอาออกแล้ว
ปีใหม่นี่ป้าส่งเสือแพงๆเลยเนาะ
ปีใหม่บ่
แม่น
มันก็ปกติเด้เพราะว่าเครื่องมันแพงอยู่แล้วคุมื้อมันแพงตามเงินเฮาเด้
บ่ บ่เฮาคิดว่าถ้าฮอดปีใหม่แล้วมันแฮ่งสิแพงกว่าเก่าหั้นนะ แต่เก่าก็เคยซื้อแบบนั้น
บ่
แม่นอัน ไปซื้อแล้วก็แบบเวลามันเข้ากับสงกรานต์เลยหั้นนะมาซื้อก็แพง
มันเป็นน้ำแข็งมาใหม่
บ่
มันเป็นน้ำแข็งรุ่นใหม่ใช่ป่ะ
โดย
มักบ่ลูกตัวนี้เอ้โอ้มีมาสอยอีก มีมาสอยไหมค่ะยายเขื่อน
สวยไหมคะย้ายเครื่อง <laughs> น้องน้องน้อยว่างๆมื้อนี้
ลูกมักตัวใดเอาเลือกลงมาเนี่ยลองก็ได้ลูก
ตัวใดอยากได้ก็เลือกเบิ่งเลย พามาเลือกได้พี่น้องมันแต่
นี่สิมาค่ะ
คนอันนี้แบบถ้าว่าซื้อไปให้นี่สงสิบ่ถูกใจ <laughs> ต้องพามาเลือกเอง
อัน มาขายเครื่องซอยไปค่ะเด้อ
<laughs>
ใหญ่เลยเด้อ
มาขายเครื่องซอยแม่ค้าจั่งได้นุ่งเครื่องงามๆเนาะ
เออส่งรุ่นนี้มาใหม่นี่
อืม
มีหลายหนาอยู่ ใช้กับเสือแอลลอยแป๊บนึง
บานๆเนาะ เอื้อย เอื้อยเอื้อยเอื้อยเพิ่นได้มักนุ่งอันแอวลอยนี่
อันใจโทรเรื่องว่ามีโทรศัพท์
จ้า ไปติดตาม
ติดตามมาได้ ยังงดการใช้โทรศัพท์ส่วนเขา
เอาตัวนั้นบ่
ลูกมักตัวนี้ งดใช้บริษัทโทรศัพท์ตัวคาวอ่ะ อยู่ในสังคมไลน์ เอซีฟ้าเลยลูก คิตตี้
ถามเพิ่นแล้วพี่น้องเนาะมาว่าสิไปส่งอยู่เรือนก็ชวนมาซื้อส่งเพิ่นอยากได้ส่ง
นี่ลูก มีทรงนี่ก็งาม
เลยพามาถามว่ามีเงินพอบ่พอเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย <laughs> เอื้อยก็พามาแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณยามเช้าพี่น้องเพิ่นไปเวียกเนาะ โอ้ ตลาดยังบ่แล้วเพิ่นก็จะมาขายข้างนอกพี่น้องว่าช่วงนั้นก็ตลาดไผไหม้เนาะ จั่งใดเอาตัวนั้นบ่ น้องน้อย <laughs> จับอยู่
เดี๋ยวมันมีลายหนาอยู่ส่งซับส่งเนี่ย ลูกมักก็ได้
โดยมายายเครื่องซอยซื่อ
เออมัน <laughs> นี่ทรงนี่ก็งามนี่วัยรุ่นดี
อืม อันนี้ก็เท่ดีเลยนี่
เท่ดีไหน เฮ้ยได้ โอ้มีเองมีแต่แบบนี้นะคุณตัวนี้ค่ะ
ลองก่อนลองไล่ได้บ่
จะมาเป็นแบบ ของผู้ใหญ่ค่ะบอเอื้อก็เลย
ดึงก้าเลยบ่ ยันว่ามันบ่พอดีนั่นแหละ
ฉันไม่มีค่ะมีแต่ไอ้นี่ บอมันมีอยู่มันมีแบบเป็นส่งสลิป เป็นส่งสลิปแบบ แต่ลายการ์ตูนคือกัน
อันยากแกะบ่ได้
ได้บ่ ไปกินก่อน
อันแพ็คหนึ่งหัน200มีหาตัว เอาไว้ตรงไหน เอาตัวนี้ไม่ลูกโอ้ มันเป็นงานไทยแล้วมันอย่างแพง เดี๋ยวลองยางเมืองหันเบียดที่ว่า เป็นแพ็ค ลองดู
เพิ่นลองก่อนพี่น้องเอ้ย
โอ้ เท่เลยแบบนี้
อันนี้จะเป็นสูตรเข้ากับส่งอันนั้นแหละพี่น้องเนาะ
งามบ่เด็ก
จังได๋น้องน้อย
งามแน่เขาแบบมันเป็นทรงวัยรุ่นเลยพวกนี้
มัก บ่ บ่เคยเห็นเพิ่นนุ่งส่งคาอันนี้จักเทื่อเดะนุ่งแต่ขาสั้นบ่มีเพิ่นว่า
เออ
ตอนนั้นก็มาซื้อนะเพิ่นว่าบ่พอดีพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้มาใหม่ บ้าเทียบเสียออกคำใจนี่
มันเป็นแอวสูงเนาะ
แม่ ใช้กับเสียมึง
โอ้ลูก <laughs> ให้น้องนุ่งก่อนพี่น้องเอ้ยแต่ว่ายังบ่มีดอกนมก็ได้ <laughs> ยังบ่มีนั่นแต่ว่าให้เพิ่นนุ่งมันอันนั้นโพดเนาะ
ไปหาเสือมันเป็นเสือแอลลอยแป๊บนึงตัวนั้นมันสีใหญ่
เลยเด้ได้แล้วเบิ่งบาดนี้ เอาบ่คืออีหล่ะเอาลงก่อนเสือนะ เอาลงก่อนเออเบิ่งดูยืนดีๆ <laughs> มันเหลิงบ่
บอแอลหันเดี๋ยวป้าเอาเข้าให้ เบอร์ซาวเลย เบอร์25มันมีเบอร์24
งามเด้
เหมือนกันจะป้าลูก
พอดีเข้ากันเลย
จะ ได้ป้ายิบแอลเขาให้บ่ยาก
มันเป็นส่งแบบสุภาพได้เพิ่นนุ่งแบบนี้เนาะ
มันเรียบ
เห็นแต่เพิ่นนุ่งส่งอันน่ะขาสั้นพี่น้องเนาะบ่มีใบละส่งขายาวอยู่เฮือน จังได๋ส่งตัวตอนนั้นจะมาซื้อน่ะเป็นจังได๋เกาะ มันบ่พอดีบ่
กระโปรง
เอาที่ว่ามาเลือกตอนนั้นเด้
เมื่อนั้นส่งขาสัตว์เป็นกระโปรงไหม
บ่เพิ่นไปซื้ออยู่ในพู้
โอ้ทางใน
แม่นเพิ่นว่ามันบ่พอดีว่ะ มีแต่มาซื้อกับอ้ายเฮาหั้นแหละ ตัวนี้ก็งามอยู่ได้ว่ะ ยืนดีๆเด้อค่ะ เฮ็ดแบบเท่ๆเด้อ <laughs> เท่ๆ น้องน้อย
เอาเรื่องลองค่ะ
ยิ้มเป็นแป้น
ลองเครื่องขาวเรียบอันนั้นเรียบ
แม่ค้าก็ใจดีใจดีพี่น้องเนาะให้ลองตลอด
ลูกมากเลยลูกลองโลดตัวนั้นงาม
โดย มีเงินตั้งอันนั้นพู้นพี่น้องเอื้อยเพิ่นเอาไปเบิด200,000ว่าจะบ่ว่าจะโฮมเมียนใครแต่ทางอ้ายพามีเพิ่นยังบ่ทันเอาเงินให้แต่ก็ยังจักให้หรือยังเนาะเพราะว่าเพิ่นฝากแม่นนำอ้ายหั้นน่ะ
เลือก
น้องราตรีก็ยังบ่รู้บ่ได้ถามอ้ายเพิ่น
เอาตัวนี้แหละ
ตัวนี้แหละพอดีอะว่ะมันก็งามเผื่อเจ้าใหญ่มันก็บ่ยากเด้เบิ่งข้างหลังนั่นล่ะเออใส่แบบนี้แหละบ่ต้องแกะเด้อกานี่ <laughs> เวลาไปหลิ้นนำหมู่ก็กินน้ำมะพร้าวเพิ่นว่า
ฮะ
มันว่าใหญ่ปวดบ่
อันนี้บอกไม่ที่เบิ้ง
เพิ่นเว้าว่าพอดีว่ะ เอาเผื่อเพิ่นใหญ่เด้เดี๋ยวก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
L เอลเขาให้
<laughs> โดยมันก็พอดีดีได้แบบนี้ถ้านุ่งขาสั้นหลายมันแฮ่งสีดำและคนดำซับ
ขนาดซื้อกับเจ้าเป็นพวกส่งพวกนั้น
เสื้อนี่แหละแพรดีแฮงอีหลี
เออเป็นส่งยีนส่งเยอะ
พอดีหนเอื้อยเพิ่นได้เสื้อนี่เนาะ โตเพิ่นนี่ใหญ่กว่าเอื้อยอีกบ่จัก
กับคำสอกคำทรายที่ได้เป็นชุดอันที่ว่าเคยซื้อนะ
เท่เนาะ
งามงามมีเยอะแผ่น
200,000
ละผมนี่พอดีงามเลยได้ไหมเพราะว่าแบบ
ได้
เป็นทรงอันนั้นหั้นนะพี่น้องเอ้ย <laughs>
มาฟังสไตล์มาสไตล์
มาตลาดแล้วก็สิพากันเมือแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ ของกาย ได้ส่งแล้วบ่กินข้าวก็ได้ดอก <laughs>
มันไปหาเสือ
เป็นอะไรโตก็ได้มาส่งอยู่รับถึงที่
เครื่องเล็กน้อยแฮ่งเป็นตาแพงเนาะน้อยๆ
เอา
คักอะไร อยากเป็นเด็กน้อยแบบนี้เด้
งามงาม
<laughs> เท่ๆ สิเอาตัวนั้นแหละเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย เบิ่งกับกระแตบเพิ่นหั้นนะ บัดเงินสิเบิดแล้วผัดเอามาพายพี่น้องตอนเงินยังกะปะเมียนโอ้
เห็นแหละมันอยากได้อยู่แล้วมันก็
เดี๋ยวสิเอาตัวนี้เลยบ่ล่ะ ตัวนี้เลยบ่ พอดีงามแล้วพอดีแล้ว มีแต่เอาแอวมันขึ้นหน่อยหนึ่ง
มันมี มันที่เขากับเราอะไรกว่า แต่มันอยู่ในกองเนี่ยแป๊บนึง
เลย
เออเป็นลายการ์ตูนนะหางดีอยู่ได้
<laughs> มาเป็นอันแม่ค้าขายเครื่องเด้อบัดนี้
เออมาเป็นแม่ค้าขายเครื่องสปาเนี่ยเหรอ
<laughs> สินก็มีแต่เพิ่นงามๆพี่น้องอันนี้แหละทางไอ้พามีเพิ่นมาซื้อให้เนาะ ร้านนี้แหละมีแต่พื้นงามๆเลย จะเป็นสินทางฝั่งลาวเนาะก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นสินหยังหั้นนะ แพรมันก็งามอยู่ มีแต่เครื่องเด็กๆ
แข่งข่อยก็ได้ผู้ซอยเหมือน
<laughs> เลย
ข่อยก็มีผู้ซอยเปิดห้าง
เอาอันถ้าเอาเอวมันเข่าต้องเห็นอะไรเอ่ย
อันบ่เดี๋ยวไอ้ยิบเขาให้ก็ได้คันบ่สั้นละก็อันนั้น
อ๋อ เลย
เอาเข็มห้อย นี่ขึ้น
นี่พาจัง
โอ้โดยแป๊บนึงลูก
<laughs> ไหนค่ะเพิ่นเปิดห้างก่อนนี่ล่ะ เออ
บอกมันมีเบอร์น้อยจะเอาเบอร์น้อยให้
โดยแต่ว่าอันโหมดเดียวกันเนาะ
เออมันหนาที่ยังอยู่เบอร์น้อย
อืม โดย
พอแต่ตอนนี้มัน
<laughs> แม่นดังเลยได้อันนี้นะคนดังได้นี่ <laughs> มาเด็กน้อยนี่ความมักพี่น้องเอ้ยติดใส่หลังนี่
ลูกสาวก็ยังมา
อืม
ลูกสาวเอ้ยน่ะสองชุดสามชุด
โดยเพิ่นมักนุ่งเนาะ <laughs> อืม
อืม คนดัง
นี่ก็พาน้องเพิ่นมาตลาดพี่น้องเอ้ยเนาะ พาแกมาอยากได้ส่งเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นก็บ่ค่อยมีส่งขายาวแหน่หั้นแหละเอาเลย ไปสิหยิบแอวมันเข้าให้มันเลิกหน่อยหนึ่ง
เสื้อหนักกว่าตัวนี้ค่ะ
โดย จะมักตัวใหม่บ่เสื้อกะ เปลี่ยนคือกัน
เดี๋ยวมันมี
<laughs> มันบ่มีส่ง
ตัวนี้บ่มีส่ง
โดยพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องเนาะ ก็สิพาน้องน้อยเพิ่น แม่ค้าเพิ่นสิหยิบแอวเข้าให้เนาะแล้วก็จ่ายเงินแล้วก็สิเมื่อแหละพี่น้องบัดนี้เนาะพาน้องเพิ่นเมื่อเอาอีหล่ะสบายดีก่อน โดย <laughs> แม่ค้าเพิ่นก็ย้ายเครื่องย้ายของก่อนพี่น้องเอ้ย มายามเช้าๆหน่อยหนึ่งเนาะเพิ่นก็กำลังเปิดร้าน
เจ้า
โดยเอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ยต้องขอขอบคุณขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อที่รับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาพี่น้องโดยจากคลิปนี้ไปแล้วเนาะสบายดีสบายดี